ทำความรู้จักกับ Buena Vista ใน หนึ่ง นาที Buena Vista เกิดขึ้นมาในเมื่อวันที่ สิบสี่ มีนาคม ปี สองพันหก กับแม่บีวะไฮดี้และพ่อเป็นดีกรีถึงจอมทัพญี่ปุ่นอย่าง Special Week Buena Vista แปลว่าทัศนียภาพอันงดงามในภาษาสเปน เธออยู่ในทีมแข่ง Sunday Racing ซึ่งเธอได้เดบิวต์ในฐานะม้าแข่งในปี สองพันแปด และคว้าชัย จี วัน ครั้งแรกในปีเดียวกัน ในรายการฮันชิน จูเวไนฟิลี่ฐานะม้าสองขวบ และต่อมาความเก่งกาจที่ฉายแววตั้งแต่เด็กก็เกือบจะทำให้ได้เป็นม้าสาวสามเทียร่า เพราะว่าชวดตำแหน่งให้กับเรดเดซายม้าแข่งในยุคนั้น ซึ่งคว้าชัยคิกาโชเพียงปลายจมูกเท่านั้นเอง ถึงแม้เธอจะมีประวัติการแข่งอันมากมาย ถึงจะทำผิดกติกามาแล้ว สอง ครั้ง แต่ประวัติการแข่งขันตลอดปี สองพันแปด ถึง สองพันสิบเอ็ด เธอสามารถเอาชนะรายการใหญ่ จี วัน ได้ถึง หก ครั้ง และรายการต่างประเทศได้ สอง ครั้ง ทำให้เธอได้รับรางวัลมากมาย เช่น Horse of the Year Award สองพันสิบ ด้วยความพยายามของเธอในเส้นทางสายม้าแข่งนั้น ทำให้เธอได้ฉายาว่าราชินีผู้ไม่ย่อท้อนั่นเอง